โอ้โห จิโกโยได้ก่อน1ครับผม ขอไป1ไม่โดนขอไป2ไม่โดนขอไป3 4ไม่โดน5 6 7โดนแล้วเป็นโอ้ย
นี่ อาจจะคิดว่าจิโกโยมี frag grenade ใช่ไหม
เอาปล่อยเฉย โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
แม็กโซนัทปั๊มยามาเหลือ2คนครับสำหรับโกลเด้นแคท
ใช่ฮะยังไม่จบครับผมโกลเด้นแคทต้องมี smoke โปะไว้โอมเล่นกับรถแล้วเหมือนจะออกมางานแค่แจงกูรอฟกับ yoshi โดนสเปรย์มาจากซิกแซกแล้วปิดสอสมพงษ์จบในอันดับที่10เหลือ MSC 4-2ครับผม
โอ้แล้วเหมือนจะ
แล้วไปโดน molotov ของแม็กโซนาได้ yoshiminburi อีโรนิกไม่รอแล้วออก peek มาจังหวะนี้ซิกแซกตัดอีกหนึ่งครับผมแล้วเรียบร้อยเหลือ2-2มุมนี้ FW แล้วไปโดนสลัดตัดโลซิเด JR ได้เหลือคนเดียวเฉยเลยครับ MSC แจงกูรอฟโอ
โอ้แต่ว่า Golden Cat ก็เหลือ1เหมือนกันครับผมเพราะว่าไปโดนทางด้านหลังอย่างบานาน่าวันเนี่ยมาแจมครับผมน็อกดาวน์ลงไปฮะ
้
MSC นี่กลายเป็นว่าโดนหลายทีมจัดแล้วแม็กโซนัทมาปิดอีกแล้วแม็กโซนัทเพิ่งลงคลิปไปยังมีคลิปใหม่อีกแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย เก็บ3นะฮะโอ้ยแล้วโดนเคาะจากไหนครับบุรีรัมย์ eaddy โอกาสจะคว้า chicken dinner ได้สูงเลยแล้วฟรีๆอีบูบ้าสเปซใส่ eaddy ลากมาได้1น็อกข้างบนมาช่วยไม่ทันแน่นอนครับผม godmiao กับ conaxy ไหลมาจังหวะนี้เมโทนัสเปิดหัวโนด้าได้คนเดียวก็เฟี้ยวจัดๆนะผมเดินเข้ามา duckman ตัดน็อกเลเยนแล้ว godmiao คูณ3ขวาใกล้จังหวะนี้และ godmiao อีกแล้วคูณ3 conaxy โดนเทจากวาลักไปขวามาอีกหนึ่งทีครับผมคูณ3ของ godmiao ต้องถอยกลับมาก่อนครับ3 6ไม่ไหวจริงจัดโมเมนต์ลาช็อตมาได้1แล้วสุดท้ายเบอร์มุดจบในอันดับที่8โดยบิลีฟครับ
และปาระเบิดไปตรงนี้แต่ว่าเขาแยกตัวออกมาแล้วครับผมตรงนี้วาลักฉีกออกมายังไงครับผมตัวใกล้ก็ยังซ้ำไม่ได้นะแล้วโอ้ยเปิดมุมแบบนี้นี่ไงเกือบโดนแล้ววงก็ชนนี่แล้วสุดท้ายเป็นบลูโซนครับผมตัดออกเกมไปครับบุรีรัมย์
โอ้โห ครับผม
โอ้แต่ว่า FW ได้ไปแล้ว6 kill นะตรงนี้แล้วนี่ไงมีอีกหนึ่งตี้มาเป็นทางด้านของอิมูมาโดนน็อกดาวน์ลงไปก่อนครับผมบานาน่าวันแล้วขอต่อได้อีกหนึ่งไหมยังไม่ได้เป็นจูริโอครับผมส่งไปนอนน็อกดาวน์วันนนเทดบอสชีลงไปบอสชีได้บานาน่าวันเดินต่อเลยหรือเปล่าวันนนต้องดึงโอลิมปัสก่อนครับผมนี่ฮะแล้วปู่ชิวกำลังจะเห็นเอาปล่อยมือครับเลทีเบนไปได้กุลูเซียครับผมแต่ว่าก่อนไปเนี่ยได้ไปหนึ่งเหมือนกันนะสไลด์กุลูเซียและสุดท้าย
ฟรีฮะ โอ้โหย เรียบร้อยเลย
FW ยังไม่ได้ปลด chicken dinner ครับผม
ก่อนแล้วเป็นไม้ตีตัดจูริโอเหลือ2คน duckman แล้ว duckman สวนก็มา1 duckman เก็บก่อนแต่ว่าไม่ไหวเวนตูก้ามา trade ไว้แล้วเก็บอีก1เหลือ honboya คนเดียวผมเดเทดเกมมิ่ง3คนผมเมจิอีสปอร์ต3คนเอทีเบน1คนเอ็มไอเอส1คนเป็น honboya ครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้ยังต้องแงะหรือเปล่าครับผมน่าจะรู้แล้วนะแล้วดูครับผมนี่ฮะเริ่มปล่อยของเข้าไปเป็น flashbang ครับผม frag grenade ไม่มีฮะแต่ว่า molotov มีครับ
โอ้ยถึงด้วยฮะ
โดนไหมฮะ
โดนต้องปั๊มครับผมเอทีเบนปั๊มไม่ทัน
เรียบร้อยครับผมเวโรนิก้าฮะส่งแอนติฟ็อกครับผมออกจากเกมอันดับที่4ไปหอมโบยาสเปย์มาแล้ว molotov อีกหนึ่งลูก ยังไม่มี damage ครับเดินต่อเลยครับผมตรงนี้ honboya ด้านหลังเข้ามาเติมแล้วนะ
แฟดมา2ลูก3ลูก4ลูกแฟดทุกลูก honboya ลอดยาวลักยิงเคาะช่วยมา23 damage honboya ลุกขึ้นมาบูโซนบีสุดท้ายเป็นศพของบูโซนเหลือ2ทีมครับ3-3ฮะ
3-3แล้วตรงนี้ปูชิวน็อกดาวน์ไปก่อนจากซูรุบีแล้วสเปรย์มาต่อเลยครับผมปิดปูชิวไปสเปรย์ไปติดหัว
เอาเฮ้ยเมจิก เฮ้ย โอ้ยวาลัก
โอ้โห
คูณ 2สยองไปเลยฮะจังหวะนี้
แต่ตรงนี้ยังไง
เหลือแฟดคนเดียว1-3จะทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้เมจิกจะขยับขึ้นไปจี้โกลเด้นแคทและมีโอกาสแซงด้วยนะครับ
ใช่ครับผมนี่ฮะจาก 3-3 แป๊บเดียวครับผมวาลักจัดให้เหลือ 1-3 เฉยเลย
ครับผม
แฟดยังไงมีโมโลตอฟมีแฟด
หลังแตกเรียบ
แล้วเรียบร้อยครับผมเมจิกสปอร์ตอีกแล้วครับมิรามา
เฮ้ย 10 kill นะผู้ชมครับแบบนี้ครับผมเดเทดเกมมิ่งจะโดนทิ้งคะแนนห่างไปโควต้า
จัดว่าเหนียวเลย
เหนียวฮะ
นะแล้วแต่ว่าเหนียว
นี่ไงโอ้ไม่น่าทัก
เหนียวแล้วโอ้โห
น็อกทั้งอ้าวตัดออกจากเกมไปเลยเฟดดี้มุมนี้4เดินยัดโกลเด้นแคลเลือดเสียเปรียบมีแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นต้องเคนโดนระเบิดไป damage ติดไปเล็กน้อยไอเลนไอบีน็อกบูโซนฮอนบูย่าน็อกบูโซนจังหวะนี้สเปย์กลับมาเป็นตีน้อยได้4มาและสุดท้ายเหลือเรเดียนคนเดียวของเซเวียสปอร์ตผมเรเดียนค้ำหัวมาจังหวะนี้ปาดมาแล้วเป็นเอ็กซ์กอตจบในอันดับที่3เพอร์เพิลมูนี่สปอร์ตแล้วผมเอาแล้วลำบากแล้วครับ
0 แต้ม
โอ
เพราะมูด0
้
แต้มครับผมโอ้แล้ว honboya ก็กำลังจะออกไปเหมือนกันตรงนี้ได้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับผมเก็บทางของเซเวียออกเกมไปเอสกูลูเซียมาแจมจากทางด้านหลัง sixsackz นอนน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับผมตองเคไหลเข้ามาด้านนี้บูโซนมันบีบแล้วยังไงก่อนแม่ไปได้อีมูม่ากำลังจะโดนซ้ำแต่ว่าฉีกขวามาก่อนมีซูรบีครับผม
ใช่ฮะ
ไกลๆมีโกลเด้นแคทเนี่ยสุดท้ายปิดงานไปได้ครับบุรีรัมย์
โอ้แล้ว
3 คนตรงนี้สเปรย์ไปบอชชีเข้ามาเทโแล้วแถมแม็กซ์ตัวท้ายไปด้วยครับผมทางด้านหนึ่ง 1-1 กันอยู่ตรงนี้บอชชีกับ eaddy แล้วเป็นบอชชีที่ทำได้ดีกว่าด้านหลังเจมมาแจมเหมือนกันครับผมแล้วสุดท้ายกูเซียมาโอ้คิวสติบอชชีไปได้เจ้าแมนได้
โอ้ย โอ้โห
conaxy เหมือนกันครับจังหวะนี้คิวซีได้ไปแล้ว2 คิว
เฮ้ย โอ้ไอ้คูรูเซียเอายิงมั่วซั่วแล้วตาเป
โอ้ย
โอ้ยกระสุนหมดก่อน
แต
แล้วเปลี่ยนเป็นมินิขอเก็บ่งานได้มาสุดท้ายถือว่าทำโคตรดีเลยครับ
ใช่ครับ
3 kill ก่อนไปของเอ็กคูรูเซียครับ
นี่แหละครับผมอย่างที่บอกนะตั้งแต่ต้นฤดูกาลตอนนี้เนี่ยฟอร์มการยิงของกูเขากลับมาแล้วนะครับผม
โอ้โห แต่ว่าตรงนี้ก็โนได้เห็นวาลักแล้วสเปรย์ใส่ไปครึ่งหลอดจังหวะนี้วาลักไปเล่นหลังหินข้างหน้าก็มีตองเคข้างหลังโนด้าแฟดแบงไป2ลูกปิดตาไปสอดสมพงษ์ออกจากเกมไปก่อนในอันดับที่10เหลือ9ทีมโนด้าควักแฟดอีก1ลูกปาไปสุรบีเดินมาติดด้วยหรือเปล่ายังไม่ติดนะเป็นวาลักติดคนเดียวปั๊มเลือดไม่ได้โนด้าเดินมาชิดผีขวามาผีขวาเห็นกระบอกปืนแล้วสเปรย์ฟรีจังหวะนี้ไม่โดนเลยสุรบีขึ้นมาได้1ก่อนโนด้ากับวาลักใครดีใครได้แล้วเป็นโนด้าโอ้โหสวยงามและดูฮะข้างล่าง3ทีมข้างบน3ทีมอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมแล้วสเปรย์สวนเข้ามาตรงนี้ครึ่งหลอดและเจ้าแมนยังไม่น็อกแล้วเป็นมันโถน็อกไปก่อนเจเยอร์สะบัดสะโขบมาแล้วเก็บมันโถจะเกมไปเมอรินมอร์โดนกดยับยับโมโลตอฟเผาไปให้ผมเล่นกับไฟคนเล่นกับไฟมุมนี้ขึ้นไปยิงต่อโดนเขามาจาก MSC เดเทดเกมมิ่งก็กดเมอรินมอร์
แต่ว่าจะรอดยากแล้วนะยูนิคล่วงลงไปอีก1ครั้ง
เอาแล้วฮะ
ล่วงลงไปอีก2ครั้ง
ครับผม
ล่วงลงไปอีก3 ครั้ง
3ครั้ง MSC ที่บอมถ่ายไว้จบมาใน จบในอันดับที่ 5 ครับผม ยังเอาชนะผมไม่ได้นะครับผมของนี่เกมมิ่ง
โอ้โห ยังไป
เบ็ดคิวคิววันเฟอร์มาจากการ last shot ไปถึง5ถึง6 kill เพื่อตัวยิงฟรีสปอร์ตจังหวะนี้เก็บสวีได้ทางซ้ายขึ้นมาเทรดแล้วเรียบร้อยมารินมอจบในอันดับที่
เรียบร้อย
4 และชุบขึ้นมาได้ครับ
ครับผม
โอ้มาดูกันนะว่าจะเป็นใครถูกซีเปิดสปอร์ตตำแหน่งมามีหินให้เล่นแค่เล็กน้อย จะมีการไฟก่อนไม้ตีเดินฉีกซ้ายมาครับผม AG เข้ามาอยู่ในวงคนหนึ่งคือ
ใช่ครับผม
2KC ครับผมอีกคนหนึ่งธนวัฒน์ยังเข้าไม่ได้แวนโอติก้าเล่นในบ้านเจเยอร์เห็นแวนโอติก้าตัดสินใจขอ1ขอ2โดนนัดที่ 2 แต่ว่ากระสุนหมดก่อนแล้วเอ้ย What the hell เฮ้ย
เป็นไงเคาะแบบเนียนๆ
มีนี้คูณ6ไม่เอาฮะเอา red dot SCAR-L ครับผม
ดูครับผมเคาะเนียนจริงๆนะตรงนี้แล้วธนวัฒน์นี่ไง
เฮ้ย นี่ไง
ยิงให้ดูครับผมปืนเคาะยิงยังไงฮะ
เฮ้ย
กำลังจะเก็บเจ้าแมนออกไปก่อนแต่ว่าดึงเหรอเรียบร้อยเลยครับผม
มันมาก โอ้ ย แล้วเป็นศพของเดเทนหมดเลยหรือเปล่า ธนวัฒน์อย่าธนวัฒน์โกรธแล้วนะธนวัฒน์โกรธแล้วนะเอาฮะ
แล้ว
อุ้ยแล้วแฟดไปตัดถูกเอซี่แบบนี้ครับผมเดเทนเกมมิ่ง เกม 2 เขาจะกำลังคว้า chicken dinner เจมเอาเจมมาแปรปวน1-1-1ธนวัฒน์ไปมาแล้วเป็นเอาแล้วฮะ
สเปไปเรียบร้อยเอาแล้วจะเป็น 2-1 แต่ใจมี
ธนวัฒน์วิ่งต้องวิ่งธนวัฒน์ต้องวิ่งจังหวะนี้ ใจมีอยู่แล้วตัวนี้มาฮะเอ้ยแล้วเห็นแล้วฮะ
ดูครับผมนี่ไง ถือปืนเปล่าสเปไป
ยากยากมากยากมาก
ไม่ถอยอยู่แล้วไม่ถอยอยู่แล้ว
ยากมากโอ้โหแล้วเป็นเดเทดเกมมิ่ง12 kill เมจิกจ๋ามาแล้วเฮ้ยคิววันเฟิร์ม
แต่ว่าเจ้าแมนยางแตก
คิววันเฟิร์ม
ยาง
ไม่
โอ้ย honboya นี่ไงไหนว่าไม่ได้โชว์จัดก่อนเลยเจ้าแมนเจ้าแมนยังไง
คิววันเฟิร์ม แหมเล่นได้ไหมยิงยางโอ
นี่ไง
้
โอ้โหมาจนได้ครับผมเพื่อนๆโชว์หมดแล้วตอนนี้ฮอนขอจัดให้บ้างครับผม
รถเสียหลักครับผมทางซ้ายฮะสำหรับเซนซีน
เป็น
ข้างหน้าต่อตรงโมง eaddy สเปย์แล้วตกจนได้นี่ฮะการที่มันตกรถเนี่ยคือมันต้องติดหัวก่อนหนึ่งนัดนะครับผมส่วนใหญ่เลยฮะ
ใช่ครับผม
แผนไหนเนี่ย
ใช่ครับผมแล้วตรงนี้ยังไงอีมูมาโดนชนมาสลับที่นั่งแต่ว่านิวติก้าน็อกดาวน์ลงไปก่อนวารักได้จัดโมเมนต์แบบนี้เอาแล้วลีลิกส่งนิวติก้าไม่ได้เล่นอีกแล้วครับผม
เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหปีศาจไม่ได้เล่นนี่ต้องรอปีหน้าเลยหรือเปล่า
โอ้โหเอ้าอิมูมาวนกลับมาชนต้นไม้อีก
เอ้า ใช่ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นนี่คือมีรถประมาณ6คันไอ้สกอตเปิดหัวสุรบีได้เมจิกสถานการณ์ไม่ดีแล้วผมสามารถจากเกมไปแล้วเป็นซิกแซงลาชนสุรบีมาไอ้สกอตโดนเปิดหัวอีกหนึ่งทีจากบอสชีแล้วเหลือบอสเซนกับบอสชีแล้วเป็นแม็กซ์โซนัสส่งเปอร์มูจบในอันดับที่16ไปครับ
เรียบร้อย ตรงนี้ msc มาแต่ว่าส่วนไม้แฟดต้องถอยลงไปก่อนครับผม
นี่ฮะนี่ไง แฟดยิงไม่ขาด
โดนยิงมาอุ้ยนี่จากุลอบได้แฟดไปก่อนนะแล้วตรงนี้ไมตี้เทรดไปจากุลอบน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันแล้วก็ไป1-1น็อกครับผม
เอ้า ครับผม
เวโนติก้าอยู่ไกลๆปั๊มเลือดอยู่ปาระเบิดมาแต่ว่าเลยครับไมตี้ยังได้ต่อครับผมลอสโตส่งโมแดงลงไปนอนก่อนครับผมตรงนี้แฟดยังดึงขึ้นมาไม่ได้เวโนติก้าเข้ามาชิดแล้วสเปรย์ไปได้1 ได้2
ระเบิด โอ้โห เอาแล้ว เฮ้ย เหลือหนึ่ง yoshi จะปฏิหารไหม yoshi เห็นแล้วแวนโอติก้าเห็นไหมแวนโอติก้าเห็นแล้วขึ้นรถถังยิงเลยเหรอขึ้นรถถังไม่ต้องดำเรือดำน้ำครับผมตรงนี้เดทเทดเกมมิ่ง
นี่ไง โอ้โห
ส่ง msc จบในอันดับที่14ที่พี่บอมเจอไว้ครับผม
เดี๋ยวเท่านั้นเองนะครับผมเมื่อกี้ตรงนี้แล้วดูหัวเห็ดยังไงต่อต้านอยู่ต่อต้านอยู่คนไฟบินไปเลยครับผมตรงนี้แต่เรียบร้อยเวโนติก้าไปได้อีก2โอ้โหเวโนติก้า
เผา โอ้โห ตาย เฮ้ย โอ้ยจะแซงเอา
อุ้ยแล้วตีน้อยไปได้เทสติกครับผมเจแคไปได้ eaddy
4อ๋อ4 4 2 3ครับผม
ครับผมแต่ว่า
เดินมาเคซีเคซีโอ้ยคูณ3สยามประเทศแล้วอุ้ย 1 2เฮ้ย
นี่อุ้ย อุ้ย เอ้ยเคซีเอามา3น็อกครับผมจับดีอาร์และดีเอ็มจีมาปิดงานให้เคซีโดนสวนไปเหมือนกันเอทีเบนไปได้ดีเอ็มจีครับผมเหลือทูเคซี่คนเดียวครับตรงนี้
โอ้ย แม่ โอ้ย อุ้ยเคซีเอาจัดจังหวะนี้ครับผมแล้วทูเคซี่ 3หัวดีกว่าหัวเดียวแน่นอนจะจูนิโอเปิดน้องซีได้จิโยเอจอดใส่เอเลนาเอชพีกลายเป็นว่าตอนนี้ผมอาร์มรี่เกมมิ่งคนเดียวกำลังจะยิงฟรีหรือเปล่าฮะ
อุ้ย 3 หัว น่าจะดึงกันขึ้นมาได้ครับแล้วตรงนี้จูริโอไปปิดงานครับผม2 kill ฮะจากจูริโอสเปย์ไปเรียบร้อยทูเคซี่ปิดงานครับผมได้ไป1 kill ฮะสำหรับ AG แล้วสเปย์ไปจังหวะนี้เอทีเบนเอทีเบน
โอ้ย เอทีเบนยังไงนอนคู่ฮะ
นอนคู่กู้โลก
โอ้ อุตส่าห์ไม่เล่นมันมุกเก่าแล้วคุณก็เล่นเหลือเชื่อ
ผมเห็นคุณมางานสยามประเทศมาผมกู้โลกมาบ้างไง
โอเค เอาให้ไมเทสยังอยู่นะครับผมตอนนี้เหมือนจะชุบขึ้นมาแล้วเลเดียนไล่ขอบมาไล่ขอบนี่ขอบคุณจูริโอสวนมาเรียบร้อยพระเอกของไฟที่แต่หลังเข้าครับผม
โอ้โห
โอ้ใบแดงเลยหลังเข้าจังหวะนี้เรียบร้อยไปอีกหนึ่งทีมสองทีมสุดท้ายพี่บอม โอ้ จิโกโยได้ก่อนหนึ่งครับผม โอ้ฉีกมาเล่นคนเดียวฮะทูเกซี่
ครับผม
1-3อะไรเกิดขึ้นได้นะ
ใช่ครับ น่าสนใจนะถ้าเกิดว่าเก็บหมด ทูเกซี่น็อกดาวน์ลงไปก่อนนะครับผม
มาดูฮะจิโกโยจะทำได้หรือไม่ครับ คูณ8ฮะ คูณ8หลบมา
DMG นี่ก็เล่นหลังหินอยู่นะครับผมพร้อมส่วนตลอดเวลาฮะ DMG กับ JKR
ครับผมนี่ฮะเห็นแล้ว เห็นแล้ว ขอไป1ไม่โดนขอไป2ไม่โดนขอไป3 4ไม่โดน5 6 7โดนแล้วเป็นโอ้ย
นี่ เอาแล้ว
6 7 8 โดนเฉยเลยฮะ1-1เฉยเลย
1-1 ครับผม 1-1 เอาแล้วครับผม
1-1เป็นไง1-1 เฮ้ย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 
แล้วขอแบบนี้เอ้ยดิจิตอล
โอ้โห
ยังรอดไปได้แล้วแบบนี้จะกำลังจะดึง JKR
ถ้า1-3ทำได้ผมบอกเลยว่าช็อตนี้ AG น่าจะกำหมัดนะ
ใช่ครับ
โอ้
ดึงไหม
ดึงไหมฮะ ดึงก่อนมาจะได้เป็นเพลิน
อาจจะคิดว่าจิโกโชมี frag grenade ใช่ไหม
เอาปล่อยเฉย โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย มาโอ้ยยังไม่มีตะโขบไกลแล้ว duckman ตรงนี้มีโอ้ยเวก้าก่อนนะผมสลับที่นั่งมายิงครับผม duckman น็อกดาวน์ไปแล้วเฮ้ยตามไม่ได้โอ้ยไอ้คุณเซียมาช่วยไว้ทันนะผมแต่ว่าอย่าลืมครับผมมาอีก2คนอาร์โยมอมกับเซนซีนไอ้คุณเซียระเบิดจะเก็บเวก้าก่อนก่อนเฮ้ย จะเอ้ยอาร์โยมอมโดนเปิดหัวโดยจูริโอครับผมเอาแล้วฮะเอ็มไอเทสเกมนี้มาดีมากๆเลยจูริโอซ้ำออกเกมไปผมรวมไปถึงไอ้คุณเซียซ้ำเวก้าก่อนออกไปเลเดียนพยายามจะน็อกก่อนแมวได้ล่าสเปย์มาเทคืนมา1-1ครับผมการน็อกดาวน์
แลกกันไป1-1ครับผมแล้วดูตรงนี้ conaxy หามุมยิงอยู่ด้านบนมีโนอาด้า เดี๋ยวลำบากแล้วครับผมตรงนี้
ครับผม
ยังตามไม่ได้นะตรงนี้สำหรับ godmiao แล้ว godmiao คานอยู่แบบนี้อุ้ย
โอ้ยอดซ้ำฮะ
จังหวะที่กำลังจะยิงพอดีครับผมแล้วตรงนี้ด้านไกลๆมีข้อมาสุดท้ายปิดงานไปก่อนนะนี้กำลังจะสเปรย์ต่อหรือเปล่าตัวแรกผ่านไปตัว2ผ่านไปเอาตัว2ก่อนเลยครับผมสุดท้ายโนอาด้าไปได้เลเดียเลเยสไปได้เฟดดี้เหมือนกันนะจังหวะที่มูฟตรงนี้
เฮ้ย
แล้วเลเยส้
โอ
ปิดไปเลยครับผมตรงนี้
โอ้ยเลเยสสลับที่นั่งมายิงสวยงามมาช็อตนี้แล้วจิโกโยขึ้นหลังคาโดนยิงตกหลังคา
อุ้ย
ตกจริงๆครับผมโอ้กลางอากาศเลยจากเซนซีน
นี่ไง เซนซินเกมนี้ได้ไปแล้ว1 kill นะครับผมจากจูริโอฮะกำลังจะได้จิโกโยอีก1หรือเปล่าครับผมมันโถกับลอซันโตนะหาพื้นที่เล่นตรงด้าน
เอายัด
แล้วกำลังนี่ไงไฟของเลโตนขยับเข้ามาตะเบะรับและเรียบร้อยครับผมต่อสมงออกไปก่อนนะเวโรนิก้ามาแจมเคเซียมัดได้ไปแล้ว1เหมือนกันครับผมใช่ครับผมอีมูมาก็ถือว่าแข็งนะไม่ให้เขาออกมาง่ายๆเหมือนกันเจมส์น่ารักไม่ได้จิโกโยจนได้ครับผมแล้วตอนนี้ไฟเผาคนไฟบินโอ้หลังแตกเลยครับผมทูเคตี้โอ้โหอย่างแสบทูเคซี่
ระเบิด โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห โมโลทอฟเผาหมดเลย
โอ้โห
triple kill ของทูเกซี่
ไม่ได้สุรบีครับผมแหมที่โดนทิ้งไว้บริเวณในวงแล้ว
เอาแล้ว เอ้ยแล้วตีน้อยลงไปเปล่าโอ้ย
ตีนะอุ้ย yoshi โดนสวนมาสะดุ้งเลยแต่ว่าจัมโมเมนต์มาแจกครับผมแจกุลอฟโดนน็อกลงไป1เหลือ2คนครับผมตรงนี้ฮะโลซิเต็ดกับอีโรนิก
เอ้า MSC โดนลุมมาท่านผู้ชมครับพี่บองจังหวะนี้ระเบิดจากอิโรนิกมาเหลือ10เท่านั้นละปั๊มเลือดขึ้นมาทัน
ตีน้อย
MSC สถานการณ์วิกฤตมากจันโมเมนต์3ใจกุล้อไปก่อนลูตาโคมาตีน้อยโคตรโล่งโคตรโล่งพยายามจะยิงขาแล้วน็อกไป MSC จบในอันดับที่3โดยเพอร์มูนและเช็คมาแล้วคนมาเป็นจันโมเมนต์เปิดน็อกได้แล้วเก็บงานมา3คนแล้วเป็นเอ็กซ์กอตสเปย์มาอีกหนึ่งครับผมตีใจน็อกได้ไปแล้วเป็นแม็กโซนัสสวนกลับมาเปอร์เซ็นต์สวนตีน้อยเหลือแม็กโซนัสคนเดียวรอดยากรอดยากรอดไม่ได้เอาแล้วเก็บอีกหนึ่งแม็กโซนัสเก็บ2แล้วพี่บอลท่านผู้ชมครับ
และเรียบร้อย เอ็กซ์สกอต แต่ว่าลูกเบิดลูกนี้เรียบร้อยครั้บผมยังได้ไปต่อฮะตรงนี้เพอร์เพมูดมา
โอ ย
on fire เกมนี้ครับผมซึ่งเป็นเกมสำคัญแต่ว่าเอ็กซ์กูเซียมาแจมได้หลังจากที่น็อกดาวน์ลงไปตอนแรกนะครับผมแล้วตรงนี้นี่ไงเอ็กซ์กูเซียส่งจัดโมเมนต์ลงไปนอนก่อนครับผม
เฮ้ย ครับผมอุ้ย เอาแล้ว 2-2
โอ้โห หาแฟลกอยู่นานครับผม
สายมาสายเปิด เอ็กซ์กอตนี่ครับผม
นี่ไงเอ็กซ์กอตทีมลงไปก่อนครับผมเหลือ
โอ้รออยู่แล้ว
duckman คนเดียวฮะยังซ้ำไม่ได้ครับผมจัดโมเมนต์นอนน็อกดาวน์อยู่
รออยู่แล้ว ชุบได้
ชุบได้ครับผม
เอ็กซ์กอตกับวัดกับ duckman เอาแล้วเป็นเลเยนมายิงแจม
เอา
last shot แต้มนี้สำคัญของเพอร์มูนมากๆครับ
ใช่ครับผม
มอโดนเผาครับผม แล้วเคาะฟรีจังหวะนี้บอสเซนน็อกลงไปเข้าทัน1เข้าทัน2เอ้ยเข้าไม่ทัน2ขออภัยครับผมเหลือจันโมเมนต์คนเดียวครับ
แล้วตรงนี้จัดโมเมนต์กำลังจะตามไปติดๆครับผมและเรียบร้อยครับผมเพอร์มูดฮะคือห้องน้ำนั้นมันมีประวัตินะครับผมต่อแล้วแมคเคนซี่เห็นแล้วสเปย์ไปอ้าวเอเลนไอพีแต่ว่าแหม่หัวเห็ดเข้ามา trade ไว้ได้ทันครับผมคุ้มฮะช็อตนี้
แลกไปไม่มีตะโมสองลูกแล้วแมคเคนซี่เนียนๆหลังแตกสเปย์มาแล้วเรียบร้อยผมแมคเคนซี่ตัดอีกหนึ่งครับผม eaddy กำลังจะขึ้นมาได้ godmiao ไม่ได้ทันระวังฮะแมคเคนซี่เนียนมาแล้วคูณ3 godmiao ใส่เวทคมจริงๆแล้วแมคเคนซี่เนียนมาเก็บอีกหนึ่ง
เหลือคนเดียวครับแบบนี้ Attack All Round
เฮ้ย แมคเคนซี่ เก็บไป2ครับผมแล้วลากสเปย์มาจังหวะนี้แมคเคนซี่เก็บ33 kill เลยครับ